ไปอยู่นู้นไปอยู่ดีๆนะมึงต้องไปตลอดชีวิตเลย คือน้องบาสเนี่ยต้องไปอยู่เมืองลับแลตลอดชีวิตเลยนะพี่ๆดูแลตัวเองด้วยนะเว้ย โคตรเศร้าเลย ดูแลตัวเองด้วยไอ้น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาทุกท่านนะครับอยู่กับผมเนี่ยเบิร์ดเดินป่า ล่าผีนะครับพี่ๆครับก็ในวันนี้นะครับ องค์ราชาเนี่ย นะเป็นเอาง่ายๆเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับพี่ๆองค์ราชาเมืองลับแลนะครับมารับน้องบาสเนี่ยไปปฏิบัตินะครับพี่ๆหรือว่าไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยในเมืองลับแลเนี่ย นะครับไม่รู้ว่านานแค่ไหนนะพี่ๆอันนี้ผมก็ไม่รู้นะพี่ๆนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดิน ลงไปหาน้องบาสกันนะพี่ๆว่าองค์ราชาเนี่ยมารับไปนานแค่ไหนนะครับพี่ๆ FC ก็เอางี้ผมก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะพี่ๆนะและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะพอเราผมลงคลิปอะไรเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทาง ไปกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่ๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับพี่ๆไป ไม่รู้ว่าน้องบาสต้องไปอยู่นานขนาดไหนนะผมก็ไม่รู้นะไปครับ น้องบาสก็กำลังนั่งคุยเล่นกับองค์ราชานะพี่ๆ เฮ้ยเขานั่งสมาธิกันพี่ๆกำลังนั่งสมาธิเลย เรายังแป๊บนึงนะตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับพี่ๆ เขากำลังนั่งสมาธิกันเลยนะครับ กำลังนั่งสมาธิกันเลยครับ
ท่าน ท่าน ท่านครับ
ว่าไง
พี่เบิร์ดมาหาครับ
สวัสดีครับท่าน
ท่านนั่งคุยกับพี่เบิร์ดก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ อันนี้น้องบาสต้องไปอยู่กับท่านนานไหมครับ
แล้วแต่
อะไรนะครับท่าน
แล้วแต่
ผมก็ไม่รู้นะพี่ว่าเขาพูดอะไรนะ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะครับ แต่เอาง่ายๆคือน้องบาสเนี่ย ต้องไปอยู่กับองค์ราชานะพี่ บาส
ถ้าอยากกลับตอนไหนก็แล้วแต่ แล้วแต่เจ้า
คือเขาบอกว่าอยากจะกลับ เมื่อไหร่ก็ได้นะแล้วแต่น้องบาสนะครับพี่ๆครับ แล้วแต่น้องบาสใช่ไหมครับท่าน
ใช่
บาสก็อยู่นานเปล่า
สักอาทิตย์หนึ่งถึงเดือนหนึ่ง
อาทิตย์ถึงเดือนเลยนะพี่ๆรีบไข่ด้านนู่นเลย แล้วนี้ท่านจะพาน้องบาสไปตอนไหนครับ
ไปพรุ่งนี้เช้า
ไปพรุ่งนี้เช้าหรือคืนนี้ครับ
พรุ่งนี้เช้า
คือไปพรุ่งนี้นะครับพี่
ตอนตี 5
ไปพรุ่งนี้ใช่ไหมท่าน
ใช่ พรุ่งนี้เจ้าไปส่งเลยไหม
ไม่แน่ใจครับ
แล้วองค์หญิงล่ะ
องค์หญิงนอนแล้วครับ
อืม
อันนี้น้องบาสต้องไปทำอะไรครับท่าน ท่านครับ
อ๋อ
อันนี้น้องบาสต้องไปทำอะไรครับ มึงต้องไปทำอะไรบาส
ก็คือแบบท่านยังไงองค์หญิงแกเหมือนจะให้ท่านมารับกูอ่ะ
ไปอยู่กับองค์ราชาเหรอ
ใช่
ไปนานวะ
ก็สักอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งนะ
อาทิตย์ถึงเดือนเลยเหรอ
อืม
ก็ถ้าพี่ FC ยังเห็นคลิปน้องบาสเนี่ยก็อาจจะเป็นคลิปเก่าแล้วนะครับที่น้องบาสเนี่ยได้ถ่ายไว้นะพี่ๆอาจจะเป็นคลิปเก่าที่น้องบาสจะเอามาลงเรื่อยๆนะบาสนะ
ราชาก็ห้ามไม่ได้นะ ใช่
แล้วคนเมืองลับแลเป็นไงบ้างครับท่านตอนนี้
สบายดีทุกคน
สบายดีใช่ไหมครับ
ไม่มีใครเจ็บ อะไรทั้งนั้น
ครับ
แล้วเจ้าจะไปด้วยไหม
ผมยังมีเรื่องราวที่ต้องเคลียร์อีกเยอะครับ ตอนนี้ยังไม่สะดวกจะไปปฏิบัติธรรมเลยครับท่าน แล้วอันนี้องค์ยิ่งกลางเป็นไงบ้างครับ
สบายดี
แล้วองค์ยิ่งเล็กล่ะครับ ท่านองค์ยิ่งเล็กสบายดีไหมครับท่าน
สบายดี
ท่านก็สบายดีใช่ไหม
ใช่ พวกเจ้าก็สบายดีกันใช่ไหม
สบายดีครับ
ไม่มีทุกข์อะไรใช่เปล่า
ครับ อันนี้ก็คือแบบหลังจากนี้ก็ น้องบายก็จะไปอยู่กับองค์ราชาแล้วนะพี่ๆ เราก็อาจจะได้เห็นคลิปเก่าๆของน้องบาสแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าน้องบาสกลับมาวันไหนเนี่ยผมก็ จะคอยอัปเดตนะพี่ๆนะ ผมก็ตกใจนะพี่ที่แรกองค์ราชามาทำอะไรนะครับ ที่ไหนได้ มารับตัวน้องบาสนะครับพี่ๆไป นู่นนะครับ
แล้วทานข้าวกันยัง
ทานเรียบร้อยแล้วครับท่าน
อืม
ท่านทานยังครับ
ทานแล้ว
ท่านสบายดีใช่ไหมครับ
สบายดีมาก
ก็ไปอยู่นู่นก็ฝากดูแลน้องบาสด้วยนะครับท่าน
ได้
ไม่แบบกลัวน้องบาสจะไปแบบ ยังไงอยู่ไม่ได้ ก็ฝากท่านช่วยดูแลด้วยนะครับ
ถ้าไม่มีลักขโมยอะไร
น้องบาสไม่มีลักขโมยแน่นอนครับท่าน
มันก็ดี
ฝากดูแลด้วยนะครับ
ได้
เป็นห่วงน้อง กลัวน้องจะได้รับอันตราย ไปอยู่นู้นก็อยู่ดีๆนะบาส ได้ยินเปล่า
ได้ยิน
ก็เดี๋ยวน้องบาสเนี่ยต้องไปอยู่นู่นนะพี่ๆมึงก็นั่งคุยกับท่านก่อนก็ได้
หรือว่าไปอยู่นู่นอยากไปเจอองค์หญิงไหม
อย่าครับท่าน ท่านพาไปหน่อยได้ไหมครับ
ได้
แล้ว วันลอยกระทงนี้ในเมืองลับแลนี่มีไหมครับ อาจารย์พิชาติบอกว่า
โอ้ละ แต่ตรงนั้นมันเป็นโบราณ
อ๋อก็คือเป็นงานลอยกระทงของโบราณใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
แล้วที่นี่มีไหม
มีครับท่าน
อืม
ท่านคิดว่าถ้าองค์หญิงได้เจอหน้าผมองค์หญิงจะดีใจไหมครับ
ก็ดีใจแหละ องค์ราชาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แต่ถ้าได้เจอก็ได้เจอแค่แป๊บเดียวนะ
ครับ เพราะองค์หญิงต้องทำธุระใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าที่นู่นมันเป็นกฎ
อ๋อครับ
ถ้าเจ้าไปเจ้าเหมือนเจ้าเบิร์ด เจ้าก็ดี
ครับ ท่านจะนอนพักผ่อนก่อนไหมครับ
องค์ราชาจะนั่งสมาธิ อืม
เดี๋ยวท่านนั่งสมาธิเดี๋ยวผมนั่งเฝ้านะครับ
ได้ แล้วที่นี่มีลักขโมยกันอยู่หรือเปล่า
ก็ ช่วงนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะครับท่าน
อืม
แล้วในเมืองลับแลล่ะครับท่านมีไหม
มันก็มี
เป็นโจรใช่ไหมท่าน
ใช่ โจรที่แฝงตัวมา
อ๋อก็คือโจรที่แฝงตัวมานะ แล้วท่านจับได้ไหมคนที่ขโมยของครับ
จับได้ทุกคน
อ๋อก็คือจับได้นี่ก็คือไม่รอดใช่ไหม
องค์ราชาไม่ค่อยจะยุ่งเรื่องนี้ ให้คนในหมู่บ้านจัดการเอง
อ๋อ อ๋อ
นี่ก็คือแบบ จะถามเรื่องการจับโจรขโมยของใช่ไหมบาส
ใช่ ก็คือมีนะ
เคยมีคนขโมยของไปขายอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เป็นของที่ศักดิ์
แล้วเขาจับได้ไหม
มันจะเป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์
ไม่
อ๋อ
มันเป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ก็คือท่านแกปล่อยวางแล้วนะก็คือให้คนเมืองลับแลจัดการกันเอง
อืมอย่างนี้ก็ดีนะ จะได้แบบไม่ต้องวุ่นวายกับท่านแล้วนะ
ใช่
ก็ดีนะพี่จะได้ไม่ต้องวุ่นวายกับท่านนะบาสนะ
องค์ราชาก็เริ่มแก่ขึ้นทุกวันแล้ว
องค์ราชาก็คือเขาบอกว่าเริ่มแก่ขึ้นทุกวันนะบานนะ
ใช่
เขาก็ต้องหาคนแบบสืบทอดอำนาจเหมือนเขาอีกอะนะ
ใช่
อันนี้ก็ท่านก็มีรู้ยังครับว่าใครจะต้องสืบทอด
ใช่ องค์ราชาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ก็ต้องดูตามเวรตามกรรมใช่ไหมครับท่าน
ใช่
ก็คือยุงเยอะนะเบิร์ตเดี๋ยวกูหายากันยุงก่อน
นี่แดนเนี่ย เอาไปเพื่อท่านด้วยนะ ก็ท่านก็แบบ เขาก็เริ่มแก่ขึ้นทุกวันแล้วนะพี่ๆอายุก็เยอะมากแล้วนะบาสนะ พี่ก็น่าสงสารท่านนะพี่ๆ เฮ้ยพี่ๆดูดิจิ้งจกเกาะน้องบาสอะ โคตรปั้น มันไม่กลัวน้องบาสเลยนะ นั่นน่ะไต่ขึ้นมาแล้วตรงก้นนะบาสมันลงไปแล้ว นู่น มันนี่แล้วนะพี่ๆมันไม่กลัวน้องบาสเลย เหมือนจะรู้ว่าแบบน้องบาสจะไปปฏิบัติธรรมแล้วพี่ๆ ก็ไปนู่นก็อย่า ทำผิดกฎนะบาส เมื่ออะไรแนมมากวงอะ รู้ป่ะ บาส
ฮะ
อย่าทำผิดกฎก็พอนะ
แพ้
ก็เดี๋ยวมึงก็นั่งคุยแล้วก็นอนกับองค์ราชานะคืนนี้พอพรุ่งนี้เช้ามึงก็ต้องไปเลยป่ะ
แพ้ ใช่
ไปตอนไหนก็มาบอกได้เดี๋ยวกูไปส่ง
โอเค
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปส่งน้องบาสกันเนาะพี่ๆเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกัน ก็ไม่มี เวลากำหนดนะพี่ๆว่าต้องไปอยู่นานแค่ไหนนะ
กูมียานยุงแค่นี้
ก็ต้องคอยดูนะครับพี่ๆ แต่คือง่ายๆมึงก็ ต้องไปอยู่ดีกลับมาวันไหนก็ เอาง่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยคุยดีกว่าแล้วก็กูจะได้ไปรับถูก นะ ได้ไหมครับท่าน
ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะคุยกับน้องผมนะครับ
ได้
โอเคนะพี่ๆยังไงก็ไปเดี๋ยวเราไม่รบกวนท่านกันแล้วดีกว่านะพี่ๆนะ ฝากกดไลค์ด้วยนะพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์นะพี่ๆเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เดี๋ยวมันก็อยู่กับท่านไปนะบาส
โอเค
มาก็จุดยายุงให้ท่านด้วยนะพี่ๆ โอเคนะครับพี่ๆ ตามที่ น้องบาสบอกนะ น้องบาสก็คือต้องไปอยู่เมืองลับแลนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าต้องไปนานขนาดไหนเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับพี่ๆยังไงก็ปล่อยให้น้องบาสไป ลองใช้ชีวิตดูที่นั่นดูนะพี่ๆว่าความเป็นอยู่ที่นั่นเนี่ยจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า นะพี่ๆนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยไว้พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปส่งน้องบาสประกัน นะครับพี่ๆแล้วก็จะ ถามไถ่น้องบาสว่าน้องบาสเนี่ยจะไปกี่วันนะครับเราเนี่ยจะได้กำหนดระยะ ในการไปรับถูกนะครับพี่ๆไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปรับไม่ถูกนะเพราะไม่มีเครื่องมือสื่อสารนะครับที่นั่น โอเคนะพี่ๆนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่ๆตอนนี้พวกน้องๆก็ปิดไฟกันละ อยู่ข้างล่างนู่น นะครับพี่ๆ FC ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆครับ